เส้นเอ็นที่ยึดตั้งแต่ชั้นกระดูกก็คือลึกสุดนะ มายังผิวด้านบน ทุกคนมีใครรู้จัก Indian Line บ้าง เป็นจุดที่คนกังวลเยอะมาก เฉลยสำหรับใครที่ไม่รู้จักนะคะ Indian Line ก็คือเส้นกลางแก้ม บางคนก็จะมาถามว่าเส้นกลางแก้มแก้ยังไงคะ ปัญหาเนี้ยคือเป็นกันเยอะมาก บางคนเป็นตั้งแต่เด็ก บางคนก็เพิ่งมาเป็นตอนแก่ ซึ่งอันเนี้ยสามารถแก้ไขโดยการเติมฟิลเลอร์ได้นะ แต่ว่าก็ต้องเติมให้ถูกจุด เลือกรุ่นให้เหมาะสม รู้ไหมว่ามันเกิดจากอะไร เส้น Indian Line อ่ะจริงๆแล้วมันคือเส้น ligament หรือว่าเส้นเอ็นที่ยึดตั้งแต่ชั้นกระดูกก็คือลึกสุดนะ มายังผิวด้านบน เส้นเนี้ยมันชื่อว่า แซด ซี แอล อันนี้เป็นตัวย่อนะคะ ซึ่งสามารถใช้ฟิลเลอร์ทำให้มันดีขึ้นได้ แต่ก็จะไม่ได้หายถาวรนะทุกคน วิธีการเติมฟิลเลอร์เพื่อแก้บริเวณนี้เนี่ย คุณหมอก็จะต้องใช้ฟิลเลอร์ทั้งเนื้อเจลแข็งแล้วก็เนื้อเจลนิ่ม ในการวางทั้งชั้นลึกแล้วก็ชั้นตื้นค่ะ ก็สามารถแก้ไขได้นะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าใครมีปัญหาตรงเนี้ยก็สามารถทักเข้ามาสอบถามปรึกษากันก่อนได้นะจ๊ะ